การทำพิธีครั้งนี้ ใครเคยเห็นเงินด้วงบ้างนะครับ เงินด้วงในสมัยก่อนนะเขาใช้สมัยนะครับผม อ่านี่นะครับแอดก็มีโอกาสได้มีอยู่นะครับ
ฝากแชร์รัวๆด้วย เอฟ ซี นะฝากแชร์นะจ๊ะ อยู่ด้วยกันนะครับให้กำลังใจกันนะครับ เอฟ ซี อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ อาจารย์จเด็ดเมืองสุรินทร์เลขเด็ดนะครับ งวดนี้นะครับไม่น่าพลาดนะครับปีใหม่แล้ว
ยินทีวีเอาแว่นเด้อ
นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมรอกันเยอะเลยเห็นไหม อู้หันหลังมาปลุกพี่น้องเข้ามาหลายสวัสดีนี่มาทางไหนครับ
ตอนนี้อาจารย์กำลังลงอักขระนะครับ ลงอักขระนะครับ เอฟ ซี ครับ
มีแต่เนี้ยอี มีแต่เนี้ยอี
เป่าคาถาลงไปแล้วนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจ ให้กับน้องจากน้องสู้ๆครับ เดี๋ยวกันไปเป็นจบคลิปนะครับ
ทรมานแล้ว
มารอลุ้นนะครับ
แชร์กันไป เป็นเลขอะไรก็พิมพ์ เป็นตัวเลขแล้วก็ตามด้วยสาธุสาธุนะครับ จะไม่ค่อยดังเลยบอกภาพชัดมากขอบคุณครับสาธุต่อครับ
โอ้ ทุก ขอ ขอหลักสิบเด้อปูเด้อ
ขอรัก
ต่อไปเป็นหลักสิบนะครับพี่น้อง ต่อไปหลักสิบเด้อ
ต่อสักตัน อะไร
ไม่อยู่มันหนักนะ
หนักนะ
ก็ได้แล้วนะครับ
สิบนะครับผมยังมาดูด้วยกันนะครับ สิบด้วยกันนะครับ
รู้หลักสิบด้วยกันนะครับเอฟ
นะสู้ให้พี่น้องเขาเบิ่งครับ
ซี
มาเดี๋ยวเด้อผมเป็นในตัวไหนนะครับก็จะพิมพ์มาเด้อครับผม
มาเร็ว เอฟ ซี นะ
มาเร็วมากเลยครับสิ
โอ้
เอา
มาเร็วนะครับ เร็วมาก ก็ไปหลักร้อย เอฟ ซี นะครับ
ดูตัวที่สามต่อครับ
สองตัวนะสองตัวบางคนก็ว่าเก้าบางคนก็ศูนย์
เก้าศูนย์หกศูนย์ เอฟ ซี นะครับดูรุ่นนะครับ
เก้าหก หกศูนย์อ๋อครับ
แล้วคนเขาว่าเทเลของหมัก
ครับ สาธุพี่น้อง เรียบร้อยแล้วเด้อสามเนี่ยตัวที่สามครับ
ตัวที่สามได้แล้วคือ
ใช่แล้วจ้า
ที่สามมาแล้วครับจะเป็นตัวแล้วครับ
หลักร้อยนะครับหลักร้อย มาดู
มาดูกันชัดๆ เอฟ ซี นะครับ
สาธุเด้อสาธุเด้อ ปู่องค์ดำ
ฝากกดแชร์กำลังใจในแอนสาธุสาธุ
สาธุ
สาธุสาธุ
พี่น้อง
สาธุนะครับ
สาธุสาธุ เป็นตัวแล้วครับ เอฟ ซี นะครับน่าตัวที่สามน่าจะเป็น
เรามาดูการจับตาจ้องมองนะครับจับตาจ้องมองกันเลยสาธุ เด็กอย่างน้อ
วงกลมใหญ่มากเลย
ไปไงไป
ยาวไปยาวไป ชัดๆแม่ปูเอ้ย ลูกหลานน่าจะปึกเดียว
เออเออมาแล้วมาแล้ว เอฟ ซี มาแล้วพี่น้องหลักร้อยมาแล้วครับสามตัวมาแล้วครับ
ได้แล้วครับพี่น้องเด้อ
มาแล้วครับหลักร้อยมาแล้ว เอฟ ซี ใหญ่คักเลยนี่ใหญ่มากเลยอ่ะ
ใหญ่นะครับ
ปึ๊บอ่าตัวที่สามแล้วก็อ่ะ
กันเด้อ
ตัวอะไรเนาะบัดนี้อ่ะ
เลขมีหยังพี่น้อง
ถ้ามีตรงกลางก็จะเป็นเลขแปดแต่ไม่มีนะครับ
พิมพ์บอกกันแน่
เอฟ ซี นะครับตัวเลขเด้อนะครับไม่ชัดนะครับห้าสองหรือสองสองก็ได้นะครับเนี่ย แต่ใครจะเห็นโชค อ๋อสาธุสาธุ
บรรยากาศก็เรื่องที่นี่เด้อพี่น้องเด้
บรรยากาศสดๆวันนี้คนมาเยอะนะครับ เอ ซี นะครับมาเต็มเลย
รออีกสักครู่นะครับ
รออาจารย์เขียนเลขสรุปให้นิดนึงนะครับ
บรรยากาศเด้อ
ครับอ่าสาธุสาธุ ครับ
ครับผม
อันนี้คือ ของของดีอาจารย์นะเอามาทำเลขนะครับมีของของเพิ่นนะครับ
ชัดเจนบ่พี่น้อง
สองสองหรือไม่ก็ห้าสองแล้วแต่คนจะเห็นนะครับเนี่ย
ฮะ
รอสรุปครั้งหนึ่ง เอฟ ซี นะครับ
จะบะเซ็งจะบะเซ็ง
ครับ
ไม่รู้
รออาจารย์เขียนให้นิดนึงนะครับ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนให้
ภาษาเขมรบ่ครับท่าน
ปัง
ผมไม่ใช่ กดไลค์แอดตรงนี้
นี่ถ้า เอฟ ซี เลยสาธุนี่เด้อเลขอาจารย์จะเด็ดนะครับ
เหยียบไว้อาจารย์เหยียบไว้
สามตัวนะครับ
เก่าเอาไปเบิ่งว่าเด้อผู้
สองตัวนะก็เยอะ
โชคลาภให้มันมาเลยเด้อผู้เอ้ยเป็นคนลูกหลานบ่มีเงินสร้างเงินแปลงได้เนาะเป็นบ่ กดหัวใจไว้แน่กันนี่กำลังสิสร้างถึงมาใหญ่กว่าเก่าตัวลูกหลานเสียเงินหม่องไหนเนาะแม่นบ่ เอาแปดสิบผู้ใดแปดสิบ ให้เบาที่ถือเงินแสนแน่ได้เงินแสนเด้อเบาที่เอ้ย มีตลาดนึงเอาป่ะ
เห็นนะทั้งนี้อ่ะแต่มันเป็นลักษณะจังซี่น่ะ
ครับ
อาจารย์ก็บ่ได้ประมาทนะอาจารย์ก็ได้บอกว่าให้กันกันไว้น้ำแน่พี่น้อง
ห้าก็ได้สองก็ได้
สองกับหามันเป็นตัวเดียวกันนะพี่น้องเด้อ
สองหาตัวเดียวกันอ๋อ
เพราะว่านี่อาจารย์ก็เห็นเป็นจังซี่อาจารย์ก็เลยว่า ในมื้อนี้อาจารย์บ่สามารถที่สิกำหนดตัวเลขได้
ครับผม
นอกจากว่าอาจารย์ที่มาทำพิธีอาจารย์เห็นแบบนี้อาจารย์ก็เอาแบบนี้อาจารย์ก็เลยว่า ในเมื่อมันเป็นจังซี่อาจารย์ก็เลยว่าอ่าในในแนวทางของอาจารย์เนาะอาจารย์ก็เลย
ลบข้อความอะไร
ที่สมมติ
ก็เลย
ดูเลขหลังอาจารย์สองห้า
โอ้โอ้ บ้านเลขที่
คุณยานัท
อันเดียวกันเลยตัวเดียวกันเลย
บอกว่าเหล็กเบิ่นว่าสัตว์
อืม เลข เลขที่สี่ ที่ว่าสิเป็นไปได้อาจารย์มึงแล้วว่า ลงมาแล้ว
ตัวนี้มาลางครับ
แม่น
ตัวนี้มาลางครับ
มันได้เป็นนะ
ครับ
อืม
สองตัวล่างครับ
ใจแล้วนะครับ แน่นอนนะครับ
ครับ แม่น
เลขกั้นคือตัวใดครับเลขกั้นคือสอง ห้าห้าสอง